อยากโดนช้อนแกงวะ อยากโดนช้อน
สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วครับกับช่องต๊ะรถเครื่องเก่าครับ วันนี้มาชมคุรุสภาแท้อีกแล้วครับ มาสดๆร้อนๆเลยครับ คันนี้คุรุสภาแท้เลยนะครับ รหัส KS ภาษีเต็มเลยนะครับคันนี้ มีขาดบางโซ่หน่อยหนึ่งนะครับ เพราะว่าใส่ของคันอื่นมา สีเดิมๆเลยนะครับ ไม่ได้สาดสีนะครับคันนี้ สีเดิม ป้ายเชียงรายเดิม มีบังลมนะครับที่แหว่งไปหน่อยหนึ่งนะครับ ตรงนี้ก็หายแต่ไม่ได้ติดซาเล้งนะครับ ไม่ได้มีรอยเชื่อมนะครับ ตรงนี้มันหายไปเท่านั้นเองนะครับ <coughs> อ๋อแล้วก็ท่อนะครับ ท่อก็ ดัดแปลงมานะครับ แต่เสียงไม่ได้ดังนะครับ มีตำหนิอยู่บ้างครับ นิดหน่อย ไม่น่าเกลียดครับ นี่ครับ ภาษียังเต็มอยู่นะครับ ระบบไฟครบนะครับ คุรุสภาแท้รหัส KS ภาษีเต็ม มีเล่มแต่ไม่มีโอนนะครับ รถสวยงามครับ เครื่องดีเลยครับคันนี้ รถก็วิ่งผ่านเยอะนะครับ ในซอยช่วงเย็นนะครับ ที่เดิมครับตอนนี้ คันนี้มีเล่มเขียวให้นะครับ แล้วก็ภาษีเต็มนะครับคุรุสภาแท้รหัส KS เดี๋ยวลองฟังเสียงเครื่องเลยครับ เพราะว่ารถเยอะครับ เดี๋ยวจะเป็นการรบกวน เครื่องดีครับ ระบบไฟครบนะครับ มีเสียงด้วยครับ นี่ เสียงอะไรครับ ติ๊กตอกติ๊กตอก <laughs> สงสัยเขาใส่มาแน่เลย โอ้โห แตรดัง ชอบเสียงไฟเลี้ยวครับ อันนี้ไม่ต้องกลัวลืมปิดเลยฮะทีนี้ เสียงเตือนติ๊กตอกติ๊กตอกเลยครับ น่ารักมาก เข้าท่าแฮะ นี่ฮะ รถปัจจุบันก็น่าจะมีเสียงเนาะ เวลาเสียงไฟเลี้ยวเนี่ย ชอบมากเลย บางคนเปิดไฟเลี้ยวจนถึงบ้านนะครับ ลืมปิด <laughs> น่ามีระบบ เสียงออกมาก็ดีครับ ราคาครับ 9,800 บาทครับ 9,800 บาท สนใจติดต่อมาเลยครับ ตามเบอร์โทรที่ขึ้นอยู่นี้ Facebook Line ID ติดต่อมาได้เลยครับ หรือว่าหลักๆก็โทรมาเลยครับ จะได้ สายตรงมาเลยนะครับ 9,800 บาทคุรุสภาแท้นะครับ รหัส KS ภาษีเต็ม สนใจติดต่อมาเลย รถอยู่เชียงราย ส่งได้ทั่วไทย ค่าส่งคิดตามระยะทาง เงินมาถึง โอนเงินมา รถไปถึงมือท่านแน่นอนนะครับ สนใจติดต่อเข้ามาเลยครับ สำหรับคลิปนี้ ขอตัวไว้กับคุรุสภานะครับ สวัสดีครับ